โอเค ปีหนึ่งอะไรวะ เฮ้ย 6 มิถุนา1966นะ ก็ยังไงอะอยู่ที่โรงพยาบาล เอาแวบมาที่ไหนโบสถ์อะไรสักอย่างโบสถ์คริสต์นะ ก็มีพ่อมด กำลังทำเหี้ยอะไรเนี่ยปลุกเสกอะไรเหรอทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างเอาเหี้ยมาที่โรงพยาบาลเอากลับมาที่ไอ้พ่อมดนี่อีกแล้ว คัมภีร์พระไตรปิฎกชี้ไปที่มีดกริดแล้วก็มาที่โรงพยาบาลนะ เอามึงทำอะไรนะเฮ้ยกูเมาเลือดไอ้สัตว์ เลือดไหลแม่งเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะเหมือน อ้าว นั่นมือใครอ้าวเฮียตัดมาที่โอ้โหเลือดไหลตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยเสียงหัวใจเต้นนี่ว่ะ อ้าวอะไรเนี่ยเงา เงาจะทำอะไรเปิดประตูเฮ้ยเด็กกำลังจะคลอดเอ้ยเด็กคลอดแล้วนี่ว่ะคลอดออกมาแล้วมึงจะทำอะไรอีกเอ้ยเงานี้เงา แม่งพ่อมดมันปลุกเสกอะไรเนี่ยอุ้ยแม่งมีเขาด้วย โหแน่นอนนะปลุกเสก ตัวอันตรายที่จะบังเกิดมา พร้อมกับเด็กแน่ๆโรงพยาบาลนะฮะ ก็โอเค ขับรถไปไหน ลูกเกิดแล้วนี่นะก็ อะไรเนี่ยอะไรแมนแมนเนี่ย อะไรแมนโลเนี่ยโอ้โหปราสาทอะไรสักอย่างช่างแม่งเออ ไม่ปราสาทคฤหาสน์นะก็นกบินมาเพื่ออะไรเพื่อชนกูเนี่ยนะ เยี่ยม Lucius Lucius นี้ก็ อะไรเนี่ย มันคือห้องอะไรสักอย่างฮะเรากำลังโหลดอยู่ อะไร your skill อะไรไม่รู้เนี่ย you take เอ้ยกูอย่าอ่านเลยแม่งภาษาอังกฤษเฮ้ยเฮีย skill can when break some object อะไร object ช่างเถอะ ตอนนี้เราก็รอโหลดสินะโอ้โหโน้ตบุ๊กกูจะไหวหรือเปล่าเนี่ยเกม Lucius เนี่ย เอาเป็นว่าเราตั้งชื่อมันให้ผมพูดง่ายเลยดีกว่าก็ Lucius Lucius ชื่อมันออกจะลามกสุกเปรตไปหน่อยนะฮะก็ไม่เป็นไร ยังไงอะโหลดนานใช่ไหม ก็เกมนี้นะทดลองเล่นไปนิดนึงอะนิดนึงจริงๆอะ คืองงและสับสนกับเกมมากเลย ก็ไม่เป็นไร คือ ไหนๆก็ทดลองมาเล่นไปแล้วเราก็เล่นกันให้ดูเลยจะๆแบบนี้แหละ เฮ้ย อะไรเนี่ย ช้าวะ โอ้ อ่ะ มืดเลย 6 มิถุนา 1972นะฮะ ระยะเวลาก็ผ่านมา6 ปีแล้ว แม่งไวจริงๆ อะไรเนี่ย อะไรวะ ใครเนี่ย ใครเดิน ตอนนี้ผมเป็นมุมกล้องใครวะ ที่เดินอยู่ แล้วมันกำลังจะเข้าไป ในห้องเลยนะ มันจะเข้าไปเลยนะ เปิดประตูไปแหละ เปิดประตูไป แล้ว
It's time to blow out the candles. Remember to make a wish, honey.
คือ อ๋อ ลุงคนนี้นี่เอง ก็วันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ 6 ปีของ Lucius นะ
Very good.
Happy birthday, son. Did you see that, Dad?
โอ้โห Lucius ทำหน้านะ
Man, they grow up fast.
นี่นายอายุ6 ปีใช่ไหม
I bet you can remember my sixth birthday like it was yesterday.
แต่หน้านายดูแบบขาดอะไรสักอย่างอะ
Mary, could you please clean up?
บอกไม่ ถูก
Lucius can help you with the dishes. He can stay up later this evening to play with his new toys, but in bed no later than 10.
อะอะไร
Yes, ma'am.
Yes ma'am จะด่ากันทำไมอะ Yes ma'am โอ้โหมันไม่ไพเราะเลยนะฝรั่งเนี่ยอะไรทำไมต้อง Yes ma'am ด้วย เอายังไงเนี่ย คือแมรี่ เธอมาทำอะไรในห้องครัว เธอกำลัง อ้าว Lucius ทำไมเฮ้ยนายคิดอะไรอยู่หรือเปล่าอ้าวจอแดงๆหัวใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตุบตุบ ยังไงอะ เฮ้ยนายคิดไม่ซื่อใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย นายทำอะไร เฮ้ยเอาทำไมนิ่งไปอะ เฮ้ยภาพนิ่งเลยเว้ย เฮ้ยแล้วผู้ชายคนนี้คือใครอะ แล้วเขามาพูดอะไรกัน ซุบซิบนะถึงจะพูดผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะภาษาอังกฤษอีกผมขี้เกียจมั่วเอาปิดประตู
It's almost 10 o'clock.
หาย ไปไหนวะ
Get ready for bed.
กด spacebar กด spacebar ทำไมอะ กด spacebar นะฮะ มันมี skill ด้วยเลยเนี่ย โอ้ อะไรวะ คือผมสามารถเลือก skill อื่นได้ไหมเนี่ย หรือว่ากดยังไงฮะ อ้าวไม่ได้เลยเหรอ เอ้ยยังไงวะทีอัพไปเสียแหละ เอ้ย ยังไงอะ เมลี่เข้าไปในนี้แล้วทำไมอะ เฮ้ยมันบอกให้หยิบกุญแจ เฮ้ยกุญแจ หยิบยังไงวะอ๋อเมาส์สีส้มแม่งกูก็เหมือน หยิบแล้วยังไงได้แม่กุญแจไปแล้วฮะ เมาส์สองเลย เอาปิดไอเทม บึบปิดประตูเลย เรารู้ว่านายคิดไม่ซื่อเราก็ล็อกประตูแม่ง ล็อกยังไงวะเมาส์หนึ่ง เฮ้ยยังไงอะ เฮียล็อกแล้ว ล็อกแล้วจากนั้น not cool freeze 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 เพิ่มความเย็นเหรอมันเย็นไม่พอใช่ไหมเนี่ย ไอ้เฮียเพิ่มความเย็นเสร็จ Lucius ทำหน้าเลย หน้าแบบฮือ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 แกต้องตายไอ้เฮียเฮ้ยอากาศเปลี่ยนแปลง เฮ้ยเราต้องไปหาเสื้อกันหนาว อ้าว พัดลมนิ่งสงัดแล้วก็เริ่มหมุนแบบรวดเร็ว โอ้ย รู้สึกว่าเปิดประตูห้องเปิดไม่ได้ว่ะประตูห้องเย็น ฉันเริ่มหมดแรงช่วยฉันด้วย Help help โอ้ยไม่มีใครช่วยแม่ง Lucius ทำหน้าแบบใจเย็นมากแม่งหน้านิ่งอะหน้านิ่ง เป็นเด็กเหี้ยมาก โอ้ย และแล้ว Lucius ก็มาที่ห้องนอน ทำไมอะ Lucius คิดอะไรอยู่ นายมีแผนอะไรอีกหรือเปล่าเฮ้ยดูดวงตานายมันมีได้ไหนนะ ยังไง เฮ้ยมีกาดำ เฮ้ย คุณกานะครับเราต้องเรียกคุณกาเราเรียกมันอีกาไม่ได้ไม่ใช่หรอกเอาตา Lucius แดงไอ้เหี้ยต้องซื้อยาหยอดตาแล้วเชื่อผมเลย ต้องไปหายาหยอดตานะ Lucius พรุ่งนี้นายต้องไปหาหมอแล้ว อ้าวเหี้ยกูตกใจเลยแม่งอ้าว คนใช้ตายเลย เหี้ย Lucius มึง ใจนะครับหลอนตอนนี้เล่นกลางคืนซะด้วย อยู่คนเดียวอยู่ลำพังแม่ง โอ้โห ตายตามไม่หลับอีก <laughs> ชิบหายแล้ว เฮ้ยแล้วมา ดูอะไรเนี่ย
If I put the pieces together, this all started years back
อะไรเนี่ยวันที่
with the rise of a new life.
นะเป็นโยงใหญ่อยู่เป็นแมปเลย ทำไมวะ มันเป็นราย ชื่อ
Dante Manor was a place filled with darkness,
อะไร วะ
and there were outward ambitions and hidden histories in that house.
เฮ้ยอ ย่าบอกว่าเป็นรายชื่อบุคคลที่ Lucius ต้องฆ่าเอามีเมลี่ด้วย
I tried to help.
เฮ้ยใช่หรือ เปล่า
I should not have become so involved.
โอ้ยชิหายแล้ว
But how these things unfold when we are thrust on the scene,
โอ้โห มึงจะฆ่าทุกคนเลย Lucius
I can't account for it all.
คอม โอ้โหไม่ นะ
For my part in these events,
โอ้โห
I waive responsibility.
ชิบหายแล้ว
But it's there.
โอ้โหลูเซียน
It's a mark. A mark I should have noticed.
เราไม่คิดเลยว่า นายจะเป็นคนอย่างนี้ นายจะฆ่าทุกคนใช่ป่ะเนี่ย
And its source, at the center of it all,
และแล้วลูเซียน ก็ อยู่ในแผนที่นี้ด้วยอ้าวยังไงกันนะ
is the boy.
ลูเซียนนอนอยู่อะตอนนี้ลูเซียนนอน เฮ้ยนายห่มผ้าที่ลูเซียน โอ้โห นอนไม่ห่มผ้าเดี๋ยวจะไม่สบายหรอกไหนๆก็เป็นโรคตาแดงแหละ อ้าวลูเซียนอีกแล้ว เป็นลูเซียน ลูเซียน ลูเซียน ลูเวียน ลูเซียน ยังไง เฮ้ยลูเซียนแล้วลูเซียนก็ตื่นขึ้นมา ตื่นมาทำไมอะลูเซียนอะ เฮ้ยทำไมบ้านมีแต่ไฟวะ ไฟติด
Lucius,
ลูเซียน
there you are, and here I am,
อะไรวะ
finally, face to face.
ยังไงวะ
It's okay. You can trust me. You know who I am, don't you? I've come to speak to you about your calling, my boy.
ยังไง
Each offering you bring me will make you big and mighty.
เฮ้ยอะไรวะ
It's a simple thing to do, Lucius. You can influence your future and become a master over all.
อ่ะ มันคือว่า
But oh, so much to do,
บัต โซ
so much ahead.
มึงพูดไปเถอะพูดไปกู ไม่สนใจแหละ
I have some things for the birthday boy.
อะไรเนี่ย
There on the desk.
โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก ไม่มีโน้ตบุ๊กอะมีเอ้ยไม่ใช่ดิ นี่หนังสืออะ หนังสือแล้วเนี่ยไฟฉาย ถ่านไฟฉายแล้วเนี่ยอะไร เก็บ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 เอา เอา เครื่องไอ้ ดนตรีนะเอายังไงครับกด E กด E แล้วกดเมาส์กดเมาส์หนึ่ง อ่ะ เอายังไงวะกด E เอ้ยยังไงเนี่ย มีไฟฉายแต่ไฟฉายไม่มีถ่านใช่ป่ะเนี่ยอ้าว กูจะทำยังไง เอายังไงวะ โอเค อ่ะ อ่ะ ใส่ไม่ได้แล้วนี่วะ โอเค
You'll need this notebook
เปิดสมุดโน้ตของเมลี่อะหน้านี้เป็นของเมลี่คือยังไง
journey.
เนื้อหามีว่าอะไรเนี่ย
Excellent.
บลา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  เฮ้ยเพลทล็อก เฮ้ย เรามีหน้าที่ต้องไปเก็บหลักฐานเลยวะ
And look, a flashlight. This will help you find your way around it.
นี่ก่อนที่มันจะเกิดอะไรขึ้น
Go ahead, pick up your new toys and see how they
ใช่หรือเปล่า เฮ้ยมอบงานให้กูแหละใช่ป่ะเนี่ย เปิดอ่ะเคลียร์ เปิดประตูดูดิ อะไรเนี่ย เฮ้ยมีลูกบอลนะทำไมอะลูกบอลแม่งกูโยนเลยไหม เฮ้ยชัว นี่ไม่สนนะเอง มีอะไรอีกบ้าง ไม่มีอะไรที่หยิบได้แล้วเนาะ ไปยังไงวะ เออไม่ใช่อ่ะ
Such a bright boy.
คือได้ไฟฉายแล้วเรา
Now, Lucius, you need to do a thing.
เฮ้ยเหี้ย
It is something that not
แม่ง มึงเป็นปีศาจเนี่ยมีเขาเลย
In the kitchen,
ไอ้เหี้ย
you let the lock the freezer.
ต้องเจที่ห้องเราทำคดีกรรมไปทำคดีกรรม
Otherwise they will discover you.
ไม่สนใจเลย
And believe me,
เออรี มี
you wouldn't want that to happen.
เองประตูล็อกไอ้เหี้ยไม่กลัวใช่ไหม ยังไง อะ
Go now, get the padlock before the adults wake up.
เออกูฟังจบแล้ว โอเคนะ ยังไงวะ เอออะไรเนี่ยห้องน้ำเหรอ ยังไงวะสับ ไม่เข้าใจอะ ช่างเถอะแต่จะว่าไปเราต้องเก็บหลักฐานก่อนนะ Lucius เดี๋ยวมันจะมีเรื่องฮะ ปัญหาเรื่องหลักฐานคือกุญแจที่ล็อกหน้าประตูนี่แหละ คือหลักฐานชิ้นสำคัญเลยที่จะจับตัว Lucius เนี่ย คือเราต้องไปเก็บก่อนใช่ไหม งามไส้ละโอ้ยรอโหลดนาน สุดบรรยาย เหลือเกิน เฮ้ยโน้ตบุ๊กมึงอย่าดับนะเว้ยขอร้อง เฮ้ยยังไงยังไง โหลดนานว่ะโหลดนานว่ะ เฮ้ย โอ้ยนานจังเบย ยังไงอะ โอเคไปแล้วเฮ้ย Lucius ตื่นมา ตื่นมา Lucius ก็นึกได้ถึงเรื่องเมื่อคืนนะ ชิป เล็บซ้ายชิปซ้ายอะ ชิปซ้ายทำไม กด M แมปฮะ เราต้องเดินไปทางนี้ทางนี้ เดินในแมปได้ปะกูกลัวเดินไม่ถูก ยังไง โน้ตโอ้โห แม่งมีสมุดโน้ตส่วนตัวด้วย เยี่ยมแล้วไฟฉายกูไหนวะ โอเค นะ มันเป็นกลางคืนเราต้องใช้ไฟฉายอะ เปิดประตู เปิดประตูแล้ว ยังไงอะ วิ่ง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  ดูเส้นตรงนี้วิ่งฮะไปเก็บหลักฐานเฮ้ยจะเช้าแล้วนี่วะ เฮ้ยเราต้องไปทางไหนวะ เฮ้ยต้องไปทางไหนประตูสีเหลืองนี่คือเปิดได้ใช่ป่ะ อ๋อมันป้องกันไม่ให้เราหลงอยู่แล้วนี่ว่ะ เฮียประตูเยอะ เฮ้ยดูแมปก่อนกูหลงแล้วอ๋อต้องเข้าประตูนี้อ่ะ เข้าประตูนี้แน่ๆเข้าประตูนี้ แล้วก็ประตูนี้เหรอ เฮ้ยยังไงวะ อ้าว อ๋อไม่ใช่ประตูนี้นี่ว่ะ ไอ้ Lucius ไม่หลงเลยบ้านตัวเองอ่ะนายอยู่มา6 ปีนะเว้ย เฮ้ยตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้ อันแน่ ไอ้เหี้ยตู้เสื้อผ้ามึงจะเข้ามาทำอะไร เฮ้ยไม่ใช่แล้วนะ เราคิดว่าเราหลงเลยนะฮะ อะไรวะ ลงบันไดเหรอ ไหนวะบันได อ้าวลงไปที่ด้านล่างมีบันไดเหรอ ไอ้หอยลงไปทางไหนวะ ไอ้เหี้ยประตูเยอะประตูแดงไม่ใช่แน่ๆครับ กูลงแน่เนี่ยกูลงแน่ อ้าวแดงทั้งนั้น นี่ล่ะแดงอีกอ้าวเฮ้ย ประตูนี้ล่ะ เนี่ยประตูล็อก เฮ้ยมันก็เข้าได้ทางนี้ทางเดียวนี่วะ อ้าว ยังไงวะ Lucius เรางงกับบ้านนายจริงเลย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนมาเจอแม่ง วนอยู่หลายคนไป เฮ้ยยังไงวะ เฮ้ยแม่งเป็นตู้เสื้อผ้านะเว้ย นายจะมาทำไมเนี่ยตู้เสื้อผ้าเนี่ย เฮ้ยแม่งกูหลงมาอยู่ไหนวะ ไม่ลงบันไดเหมือนจะใกล้ๆนิดเดียวเลย จะอยู่ตรงไหนวะ เปิดประตูก่อน อ้าว ไม่ใช่วะ ประตูมันล็อกทั้งนั้นเลยเว้ย เฮ้ยกูหลง ไหนกูดูแมปไม่เป็นว่ะเกมนี้ ชิบหายแล้ว เฮ้ย เดินมาทางนี้ นี่ล็อก มันนัดจะล็อกจนหมดเลย ตัว M ดู map ฮะ เอาไปได้อีกนี่ว่ะไอ้หอย แม่งกูดู map ไม่เป็นเองนี่ว่ะ โอเคเปิดไป อ๋อลงบันไดไปดิ เออ กูเลยหนักใจตัวเองเอา แยกเยอะว่ะ ล็อกประตูแดง ประตูนี้ล่ะ เปิดไป เยสเจอแล้ว ห้องนี้เลย ไม่ใช่ว่ะ แม่งร้อนสัตว์ ลูซี่นายไม่กลัวผีเลยเหรอ นายฆ่าคนตายไว้นะ Lucius เฮ้ยมืดว่ะ เยสใช่หรือเปล่าห้องนี้ใช่แล้ว แม่ง ยังไม่รู้ ไปเอาแม่กุญแจก่อน เฮ้ยแม่งเดินติด แหลก เฮ้ยเอาประตูกุญแจ เก็บแล้ว กด Q โอเค เสร็จสิ้นเฮ้ยไม่รู้เซียนเป็นไรเฮ้ยนายมีพลังเลยเหรอ โอ้โหแล้วก็เช้าอะแล้วก็เกิดคดี เกิดขึ้นนะ คือถึงแม้ไม่มีโคนันนะ ไม่มีโคนันที่ไหน เอาอะไรวะมีโคนันที่ไหนจะมีคดีที่นั่นนะแต่นี่มี Lucius ที่ไหนจะมีคดีที่นั่นนะ
Detective MacGuffin, what do we got here?
It looks like a cardiac arrest, sir. The woman collapsed in the walk-in freezer.
ใคร นักสืบเลย
This was probably caused by the sudden change of temperature.
ไว้จากไหน อะ
She was in her mid-50s.
Typical of women her age. Did you talk with the owner of the house?
No, sir. They're waiting for you in the kitchen.
ยังไงอะ เช่นมีเด็ก มีผู้ใหญ่เด็ก หรือเปล่า มาตรวจสอบที่ประตูฮะ มาตรวจสอบที่ประตูทำไม
How can something like this happen, Detective?
Was it a seizure of some kind?
We'll look into it, but it looks like a case of misadventure.
ต้องมีอะไรมันล็อก ฮะ
I'd ask that you stay clear of the kitchen and keep staff away while we clean up. Just relax and focus on getting life back to normal.
เช่นห้องครัว ทำไม
Thanks, Detective. We'll try our best.
อ้าว จบไปอีกรอบ กูยังไม่รู้เรื่องเลยนะแม่งภาษาอังกฤษทั้งนั้น จะไปวันต่อไปแล้วเหรอ อะไรเนี่ยวันที่12 มิถุนาณจุดนี้ ลุงคนนี้ดื่มเหล้า โอเค แต่ว่าเราจบไว้ก่อนก็แล้วกัน ก็ขอจบไว้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้สำหรับเกม Lucius นะฮะ ลูเงียนนะก็จบไว้ก่อนไปเจอกัน part ต่อไปแล้วกันนะ